วันนี้นะครับเราจะนำขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดของฟาร์มเฮ้าส์นะครับมาสอดไส้เผือกมาพร้อมกับหน้าหมูหยองกรอบๆไม่ลองทำไม่ได้ละครับ บดเผือกนึ่งนะครับ ใส่น้ำตาลเกลือใส่กะทิตั้งไฟกวนครับ ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์กลิ่นนมฮอกไกโดนะครับมากับดีไซน์ใหม่ครับหอมนุ่มเหมือนเดิมครับ เวลาที่เราจะเอาขนมปังเข้าอบนะครับและไม่ให้หมูหยองของเราไหม้นี่คือเคล็ดลับครับ เข้าอบนะครับเราจะใช้อุณหภูมิไม่สูงมากเกินไป120 องศา 15 นาทีครับการพรมน้ำช่วยให้หมูหยองของเราเนี่ยครับอบออกมาแล้วกรอบไม่ไหม้ครับเผือกกวนนุ่มๆนะครับมากับหมูหยองกรอบๆในขนมปังกลิ่นนมฮอกไกโดของฟาร์มเฮ้าส์อร่อยฟินบอกเลยว่าต้องลองครับ